สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาหุงข้าวแบบโบราณเด้อพี่น้อง หุงข้าวเจ้านะครับ เฮาเอาค้างไฟนะครับ ให้มันเม็ดใส เม็ดอ่อนๆ จักหน่อยพี่น้อง นี่ค้างไฟไว้ ก็มาเทน้ำออก ภาษาบ้านผมเอิ้นหยินน้ำครับ หยินน้ำออกแล้วก็ใส่ถ้วยไว้เด้อพี่น้อง นี่สุดยอดอยู่หม่องนี้ครับ นี่น้ำต้มข้าวเจ้านี่ครับ นี่ครับ อีแม่เฮ็ดให้กินเนาะแต่กี้ นี่เทใส่กะนี่แหละครับ เอาเกลือใส่จักหน่อยพี่น้อง เอาเกลือใส่จักหน่อย คน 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 คนนะครับ ซิมเบิ่ง เค็มไปลอยพี่น้องนี่ นี่ สุดยอดเลยนี่ คัก คักครับนี่ คักบ่นะครับ นี่ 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 สุดยอดครับ นี่ ยกซดนี่ล่ะ เขาเอิ้นยกซดพี่น้อง นี่แซ่บครับ เอาเกลือใส่เค็มไปลอย ผู้ใดเคยกินเนาะพี่น้อง บัดทีนี้ก็เอามาค้างถ่านนะครับ ค้างถ่านอ่อนๆ เด้อ ค้างถ่านอ่อนๆ อย่าเฮ็ดไฟแฮงเด้ นี่ นี่ครับ หลังจากค้างไฟอ่อนๆ แล้วก็สุกเรียบร้อยนะครับ นี่ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนี่ไหม้ครับ บ่ไหม้ก็บ่สุกพร้อมนะครับ นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม